มาละ บีแล้ววะ เฮ้ยไม่ได้เล่นนานเว้ย
มาแล้ว ไม่มีนะไม่เดินได้เลยข้างบนอ่ะ
ได้
พวกผมโลวะ
ไปไปกูปีไปเข้าเลย
อุ้ยดันมาวะเฮียโอ้โห
หลังเข้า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 
ปีปีหลังไปแล้วปีหลังไปแล้วปีหลังไปแล้ว
วางเลยวางเลย
โอ้ยโอ้ยมาทางบ้านเราก็มิดเว้ย
โดนหัวหัวเด้งมานัดนึงเฮ้ยผมเป็นเจ็บ
ตัวท้ายไปเลยตัวท้ายไม่ได้ โดนไปสองนัดว่ะ
ต้องมีปืนนี้เหรอ
ของใครไม่รู้ใช่ เก็บมาไอ้เหี้ย ไม่แทบไม่แทบ อุ้ยเหี้ยโดนแค่เดียวไอ้สัส
เฮ้ย ที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้มึงโดนอะไรอ่ะไหนอ่ะ
เชี่ยมันสแปมทะลุมาเลย
ปืน
โอ้ยสัตว์เลย
มีไม่ตรงนะมีไม่ตรงนะ โยซาว่า
สวย เฮ้ยโลละ
โลจัดเลย
เก้าสิบ
โลละโล
เชี่ย
โล หัวเอออย่างนี้อยู่วะ
เอ อ ค่อยๆเล็งก็ดีไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองตัวเลยโดดโดดลงมาสองตัวเลย ไอ้ต๊อก
น่ากูน่ากูน่ากู
หน้าใครวะเออ
โทษเพื่อน
มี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 
แล้วกูฟาร์มเพลินไง
thank you เพื่อน
กูไม่กูไม่กวนตีนะ ปล่อยละ
เฮ้ย
เออ
A few moments later.
ดูให้กูดูให้เพราะว่าสแกนมา
เฮ้ยมันอะไรกัน
ไปดิเอเข้าเอ
Revealing area.
ไปดิเป็ด
โอ้พี่เคน
เอาละ
ดีจริงด้วยเฮีย
Viper low Viper low Viper low Viper อยู่ mid สวย
อืมผม
ฮะ
ไซเฟอร์ไซเฟอร์อยู่นู่นเว้ย ไซเฟอร์อยู่เอเว้ย
โอ้ยสัตว์แปดสิบ ปล่อยละ
เฟอร์อยู่เอแล้วไซเฟอร์
นี่กูโดดไปจูบมันไอ้สัตว์
ใช่
สวยเพื่อน
yellow อ่ะ
นี่นี่นี่ yellow เต็มเลย yellow หมดเลย
อ๋อร้อยไอ้สี่สิบสี่สี่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบ
มันคมยังวะ
สวย
มันโลไอ้เหี้ย
ไหว
แต่ว่าฮอ
เฮ้ยไม่เห็นนะ
เอาไอ้สัตว์
ไม่เห็นรถ
มาแล้ว มาไป
ตัวว่าอยู่มิด
มีเยอะมีเยอะปิดให้
ไหนวะ
สายหลังมึงอะมาหลังไอ้โบไอ้โบไอ้โบไอ้
นายหีไม่เห็น
นี่ไงนี่ไง
อะไรวะ กูไม่เห็นเลยสัตว์ โย โย
โย่
โย มามา สวย
เออไอ้เหี้ยออกมาเฉย
เหี้ยโลเหมือนกันไอ้เหี้ย
มันออกมาก่อน
โอ้โหบองมาเลยเลยไอ้เหี้ย
ตัวว่าอยู่บ้านบ้านมัน
ตัวว่าเจ็บแล้วตัวว่าเจ็บมาก ตัวว่าเจ็บมาก
เอาไปใจ
โอ้ย เจ็บหมดเลยไอ้แปดสิบ
ไอ้สัตว์
A few moments later.
อุ้ยเชี่ยอยู่ข้างหลังเสา
เหี้ยโอเมนอยู่ไหนวะ
โอ้โหยี่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
สวยเพื่อน
ไอ้หยิบไปโดนหัว
อุ้ยโอ้ยโดนติด
โอ้
ระวังเฟด
โหเฮ้ยเฮียเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เรน่าโดดขึ้นมานะเรน่าโดดขึ้นมานะ อัดเป็นเพื่อน
โอเมนโดนโอเมน
อุ้ยโอ้โหเฮียโดนแทบหัวหายไปเลย
สวยเพื่อน
สวยเพื่อน ตัวท้ายจะมาดอเลย
มิดมั้ง
มิดมิดมิดสวย
เออ
สวยเพื่อน เฮ้ยอยู่อยู่อยู่สองอยู่นี้สองอยู่นี้สอง สวยสวย
ไหว
สวย
สวย
โอ้ย จะไปดอออกว่ะ
จิงจ่องดิ่งดอง <laughs> คือเลยนะ
โอ้ย
อะไรเพื่อน
อืมก็ยิงสิ ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มันไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้ว สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยกูยิงอะไรไอ้เหี้ย โกงเลยเหี้ยใครมันมาฟิวเดอร์ซันอยู่ตรงนั้นนะ
บี อุ้ยบีก็เฮียแล้วเป็นสิบเลย บุกไปแดก ฮะ ฮะ โอ้โห
เจอเป็นล้านเลย
ไป
เมื่อกี้โอเมนโผล่มาหากูแต่เลน่ายิงหัวกูคือเหี้ยอะไรวะงงอ่ะไอ้เหี้ย
ดี
บีเยอะบีเยอะ
เยอะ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 ไอ้เหี้ย
ลองวิ่งก่อน
สโมเข้าสโมเข้า เขายากหน่อยปืนกู
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า
นี่ไงแม่เจ็บทุกตัวเพื่อน
ที่ Battle Pass Battle Pass ซีซั่นนี้สวยว่ะ
ใช่พี่ผมก็จะจับเหมือนกัน
สวยพี่
เออพี่ว่ารอสักเวลสิบเดี๋ยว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 เติมเลย
เอ้า
โดนเหี้ยอะไรนะ
โดนเฉยไม่รู้ อ๋อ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 
อะไรพี่
เอาเอาเอา มึงก็ยิงสิไอ้เหี้ยยืนดูทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มันฟิวแบบว่าจะ
โอ้โห
โอ้
เว้ยจอพี่มันอัปเดตมาใหม่เหรอปกติมันไม่มีไอ้นี่ให้อะ
โอ้ นี่
ไม่ได้ ยิง
มีอะไรมาให้พี่
ปกติจอพี่ดูเขาเลย
โอ้โหเดี๋ยวกูยิงมันไม่โดนเลยเหี้ยมันไม่โห
เออ
จะทำอะไรที่พี่เขา
เออ
มึงไม่หยิกมาสวะ
ไปไปแล้ว
แต่มันก็จริงแต่มันขึ้นทะเบียนเลย
เออ
มึงจะแอบเหี้ยอะไรเหรอ
เออเออ
สาม
เยอะแหละแบบชี้น่ะ
หลับ เจ็บขวายิงเออ
แบบว่าอีกัวน่าไงมันไปกิ้งก่าวะ
หน้า
A few moments later.
ตามมาวู้
ไม่ใครบ้าจังเลยพวกเหี้ยเนี่ย เฮ้ย
แบดจัดไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรกูเห็นรอยกระสุนทุกรอยอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเว้ย
โอ้โห โอ้โห
เหี้ยดิ
ยิงสิมึงยิงสิ โอ้โหมึง
บอมดับบอมดับ
เพื่อนสองตัวสองตัว
ขวาต้องขวามีตัวนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าหลังไอ้สัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันยืนมอง
เออเหี้ยมึงสาดซะหน่อยดิ
ไปว่าตายไปโอ้โหเลยหน้ามาไอ้เหี้ย
เออ เออ
สวยแล้วเพื่อน เดี๋ยวสองตัว
โอ้ยมันจีจีเลยทิ้งช่องดิ้งดองกู
<laughs> ดีจัง
เอากูไม่เจอตัวนะเว้ย
เฟดอันตีเลยเฟด สวยนั่นแหละเออ เออไป กูเลย
โนวา โนวา
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็จะจบพี่หมาย
เหี้ย โนวา
ไปทิ้งช่องดิ้งดองล่อกูว่าไอ้สัตว์